แอปเป๋าตัง อยากสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ผ่านแอป Line Man ร้านทองสุข สุกี้น้ำดำ ราคา 89 บาท อันนี้แอปเป๋าตัง แต่แอปเป๋าตัง อันนี้อะไร ใส่รหัส นี่ก็ G Wallet แต่น่ารัก น่ารัก นี่ก็ G Wallet เลข G Wallet อันนี้ก็ชื่อนามสกุลเรา แล้วก็จำนวนใน G Wallet ที่เหลืออยู่ 155 บาท อันนี้เราก็มาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แต่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง นี่ก็สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% อันนี้คงเหลือ 1,955 บาท แล้วก็สิทธิ์วันนี้ 150 บาท นี่เราก็มาแตะเนี้ย Food Delivery ใช้สิทธิ์ แต่ใช้สิทธิ์ นี่ก็มาแตะสั่งผ่าน Food Delivery Platform แตะแล้วก็มาเลือก อันนี้ Food Delivery สั่งผ่านเลือกแพลตฟอร์ม อันนี้ Line Man เลือก Line Man แอป Line Man เราแตะกลับมาเรามาแตะสั่งอาหารเข้าสั่งอาหาร อันนี้ก็จะส่งที่บ้าน เราเข้าไปดูหน่อย แตะนะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็บ้านเลขที่เราอ่ะ 15/33 บ้าน เป็นบ้าน แล้วเลื่อน นี่วงในร้านแนะนำวงในร้านแนะนำนี่มันขึ้นคนละครึ่งเลื่อน ร้านทองสุข นี่มัน คนละครึ่งส่งฟรี 1.9 กิโล ร้านทองสุขแปะเข้ามา เนี่ยมาดูข้อมูลร้าน ดูข้อมูลร้าน แล้วก็ที่อยู่ เบอร์ เราทำการจัดส่งก็จะส่ง 10 โมง 10 โมงถึง 23 5 ทุ่ม การส่งกลับออกมา มีคอมเมนต์ สุกี้น้ำดำ สุกี้น้ำดำ 79 บาทนะแตะ นี่มันมีสุกี้น้ำดำจริตไข่ ถ้าเราเอาไข่ข้น ไข่ข้น ไข่ข้น มันก็จะเพิ่ม 10 บาท นะ ไข่ข้น มันเพิ่มอีก 10 บาท แล้วแตะเนี้ย แตะ วันนี้ก็ จริตเส้นเส้น ถ้าอุด้งมัน 10 บาท เรามาเอาเส้นสปาเกตตี้ ได้มา0สปาเกตตี้แตะ นี้มันก็1 1ใส่ตะกร้า 89 บาท แต่ใส่ตะกร้า นี่ก็ ตะกร้าของฉัน 89 บาท แต่ นี่ก็จะส่งที่อยู่จัดส่งบ้าน NaBua Jina กวนเบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ 45/33 ก็ เมน รายการอาหารที่สั่ง รายการอาหารที่สั่ง สุกี้น้ำดำ 89 บาท สปาเกตตี้กับไข่ข้น นี่รายการ นี้ก็ ค่าอาหาร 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 89 บาท ค่าจัดส่ง0และทั้งหมด 89 บาท และคูปองมันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ชำระโดยเป๋าตัง อันนี้มันขึ้น กำลังใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็สั่งเลย 89 บาท สรุปรายละเอียดคำสั่งซื้อบ้านชื่อ ก็ทั้งหมด 89 บาท ไม่ได้ใช้คูปองชำระเงินในแอปเป๋าตังแต่ยืนยัน ได้รับคำสั่งของคุณแล้ว รอยืนยัน 15 นาที นี่ก็ กรุณากดลิงก์เพื่อไปใช้ จ่ายแอป มีข้อความเข้า นี่ก็ รอการชำระเงิน รอการชำระเงิน อันนี้ชื่อร้านทองสุข อันนี้ก็เราจำนวนจีนากวน อันนี้มั้งร้าน อันนี้เรา อันนั้นร้าน อันนี้ก็ ชำระเงินผ่านแอปเป๋าตัง ชำระเงินผ่านแอปเป๋าตัง อันนี้ก็แตะ กดลิงก์เพื่อชำระ กดลิงก์กรุณาชำระค่าอาหารภายใน 5 นาที ท่านไม่ได้ทำการกำหนดเข้าสู่ระบบใหม่ แต่เข้า ใส่รหัส แล้วก็แตะเข้าไปใหม่ หน้าหลัก แตะเข้าหน่อยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แตะเพื่อเข้าไปจ่าย นี่ก็ใช้สิทธิ์ อินเทอร์เน็ตมันช้า มาแตะ สั่งผ่าน Food Delivery Platform Line Man แล้วเมื่อกี้เราสั่งทำไมมันไม่เข้า เข้าอันเมื่อกี้ นี่เลยชำระเงิน แล้วมาแตะหน้านี้ที่ชำระเงิน ชำระเงิน เอาทำไมเข้ามาแกร็บฟู้ดอะ แกร็บฟู้ดมันเกี่ยวอะไรอะ เราไม่ได้เข้าแกร็บฟู้ดนะ งั้นเข้าไปใหม่ แตะลิงก์ กรุณาแตะลิงก์เพื่อไปชำระ ชำระผ่านแอปเป๋าตัง กรุณากดลิงก์เพื่อไปชำระเงิน ชำระนี่ละทองสุข วันที่3 ธันวา 64ยอดชำระรวม89 บาท สิทธิ์คนละครึ่ง เนื้อแต่ชำระเงิน ชำระเงิน เมื่อกี้มันไปเข้าแก๊ปเฉยเลยอะ นี่ก็ มียอดเงินคงเหลือ155 บาท อันนี้ชื่อเราจะไม่จินากวนจีไวเลต ชำระนี้ร้านค้าทองสุข สินค้า89 บาท สิทธิ์คนละครึ่ง44 บาท 50 สตางค์ นี่ก็ ยอดเงินที่ต้องชำระ44 บาท 50 สตางค์ แล้วก็แตะ ยืนยันการชำระ ยืนยันการชำระเงิน แต่ เมื่อกี้ไปเข้าแก๊ปได้ไงวะ ใส่รหัสพิน เอาแล้วไปต้องเอาไปแตะกดลิงก์กันนั้น ในกรุงไทย ไลน์แมแอปไลน์กรุงไทยคอนเน็ก เงินออก44 บาท 50เนี่ยร้านโทรมา ฮัลโหลค่ะ
ครับคุณ
จารุวรรณ
จากร้านทองสุขนะครับคุณ จ่ายเงิน แอบถูกเงินไม่ทันนะครับ
อะไรนะคะ
ได้ชำระเงินทางคนละครึ่งยังครับ
ผ่าน ค่ะแอปเป๋าตังค่ะ
มันขึ้นว่า ไม่ยืนยันเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อเพิ่งยืนยันเมื่อกี้ไงคะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมดูนะว่าทันเปล่า
ได้รับยังคะ ทันปะคะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เพิ่งยืนยันเมื่อตะกี้เองอะค่ะ
มันไม่มีคำสั่งยืนยันนะครับเดี๋ยวนะฟู้ดเดลิเวอรี่โอเคโอเค โอเคครับเรียบร้อยครับครับเดี๋ยวพูดนะครับ
ตกลงมันจ่ายไปหรือยังคะ
จ่ายแล้วครับจ่ายแล้วครับเพิ่งจะขึ้นครับโอเคนะครับ
ค่ะค่ะ
แป๊บนึงครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราช้าหนึ่ง5 นาทีอะ โอเคทำรายการสำเร็จ ทำรายการสำเร็จวันที่3 3 ธันวา 2564 2564 13:48อันนี้จะรู้วันจีนากวนอันนี้ร้านทองสุข89 44 50 10ครึ่งอันนี้แตะ กับหน้าหลัก นี่ก็ รายการสั่งซื้อ กำลังดำเนินการ กำลังดำเนินการ ชำระเงินแล้ว ชำระเงินแล้ว ร้านทองสุขโอเค89 บาทโอเคเสร็จเรียบร้อย แอปเป๋าตังอยากสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ผ่านแอป Line Man ร้านทองสุขสุกี้น้ำดำราคา89 บาทโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเขามาส่งถ่ายแชร์อีกทีนึง โอเค